หมอจิรพล กุมภลำ สูติแพทย์ประจำโรงพยาบาลนนทเวช สิ่งสำคัญที่คุณแม่แฝดต้องรู้มาฟังกันค่ะ โอกาสตั้งครรภ์แฝดนะคะ ก็จะประมาณน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการตั้งครรภ์ทั้งหมด แต่ว่าแนวโน้มในปัจจุบันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า เอิ่ม ตามเทคโนโลยีที่เราใช้ในการตั้งครรภ์ เช่นพวกเด็กหลอดแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ด้วยความที่ตั้งครรภ์แฝดเนี่ย ฮอร์โมนก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิม สอง เท่านะคะ จากลูก หนึ่ง คนก็กลายเป็น สอง คน เพราะฉะนั้นอาการคลื่นไส้อาเจียนที่เกิดจากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ก็จะเยอะขึ้นเป็น สอง เท่า ใครอาเจียนมากๆ คลื่นไส้แพ้ท้องมากๆ ก็จะสงสัยว่าตั้งครรภ์แฝด อีกอันหนึ่งที่ชอบพูดกันก็คือ ท้องโตกว่าอายุครรภ์ค่ะ อายุครรภ์ยังน้อยอยู่เลย แต่ว่าท้องโตมากเขาก็จะสงสัยการตั้งครรภ์แฝด แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องอัลตราซาวด์ที่ดีมากเนาะ เพราะงั้นเราสามารถวินิจฉัยการตั้งครรภ์แฝดได้ง่ายมากเพียงแค่อัลตราซาวด์เท่านั้นเองค่ะ ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ ก็จะคลื่นไส้อาเจียนมากกว่าแม่ที่ตั้งครรภ์เดี่ยวเนาะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะซีดกว่าแม่ตั้งครรภ์เดี่ยว เพราะว่าเวลาตั้งครรภ์แฝดเนี่ยต้องสร้างเลือดเยอะขึ้นกว่าปกติ ถ้าเรากินยาบำรุงไม่พอกินน้อยเกินไปนะคะ ก็จะซีดกว่าเดิมได้ง่าย แล้วก็โอกาสเป็นเบาหวานเป็นความดันก็จะสูงขึ้นเนาะ แล้วก็โอกาสรกเกาะต่ำเนาะ โอกาสที่จะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดก็จะสูงขึ้นค่ะ ภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์แฝดนะคะ ก็จะมีเพิ่มโอกาสการแท้งสูงขึ้น เพิ่มโอกาสพิการแต่กำเนิดสูงขึ้น แล้วก็มีการเจริญเติบโตของลูกช้า ไม่ว่าจะเป็นช้าแค่หนึ่งคนหรือว่าช้าทั้งสองคนเลย แล้วก็อาจจะเลวร้ายถึงขั้นเสียชีวิตในครรภ์ได้เนาะ โอกาสเป็นเบาหวานความดันขณะตั้งครรภ์ก็จะสูงขึ้น โอกาสที่จะมีรกเกาะต่ำเนาะ แล้วก็มีความจำเป็นต้องผ่าตัดคลอด แล้วก็ตกเลือดหลังคลอดก็จะสูงขึ้น สิ่งที่ต้องทำนะคะ ก็คือรีบไปฝากท้องให้เร็วที่สุดเลย แล้วก็คุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้เขาก็จะช่วยดูว่ามีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่า หลักๆเลยเนี่ยต้องกินยาบำรุงตามที่เขาจัดให้ ถ้ากินน้อยหรือกินไม่ตามที่เขาบอกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะซีดได้นะคะ แล้วก็ที่สามารถทำได้อีกอันนึงก็คือต้องระวังไม่เกิด เอ่อ ทำงานหนักยกของหนักงดเพศสัมพันธ์ เพราะว่าแฝดเนี่ยโอกาสคลอดก่อนกำหนดสูงกว่าครรภ์เดี่ยวเยอะเลยค่ะ